สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีข่าวร้อนประเด็นใหญ่ที่ต้องจับตาดูกันเลยครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการละเมิดอธิปไตยและข้อตกลงหยุดยิงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้กองทัพบกได้รับรายงานด่วนจากกองทัพภาคที่สองครับ ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นอีกแล้ว ช่วง สี่โมงเย็น เจ้าหน้าที่ทหารไทยพบทหารกัมพูชา BHQ สองถึงสาม นายกำลังลักลอบซุ่มโจมตีและตรวจการอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของไทย บริเวณอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยเข้ามาลึกถึง หนึ่งร้อย เมตร เจ้าหน้าที่ไทยจึงตัดสินใจยิงขับไล่จนทหารกัมพูชาหนีไปได้ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด กลับพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ถูกวางซ่อนไว้ และหลังจากชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบซ้ำในวันนี้ ก็พบทุ่นระเบิดเพิ่มอีก สอง ทุ่น รวมเป็น สาม ทุ่น พร้อมกับกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดและตะปูเรือใบจำนวนมาก โฆษกกองทัพบกออกมายืนยันชัดเจนครับว่า เหตุการณ์นี้คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน ทั้งการรุกล้ำดินแดนและการใช้ทุ่นระเบิดที่ผิดกฎหมาย สวนทางกับคำพูดของกัมพูชาที่อ้างว่าไทยรุกรานมาโดยตลอด กองทัพบกจึงเตรียมนำหลักฐานทั้งหมดนี้ไปรายงานต่อคณะผู้สังเกตการณ์ ไอ โอ ที เพื่อเปิดเผยพฤติกรรมของฝ่ายกัมพูชาสู่สายตาประชาคมโลกครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ หรือมีมุมมองอื่นๆที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆอีก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ